เดือนสิงหาคมนี้นะครับจะมี ห้า ล้านคนที่ไม่ได้เงินอุดหนุนบัตรคนจน จะเป็นคุณหรือไม่ เดี๋ยววันนี้มาเช็คกันครับ ก่อนที่จะไปดูข่าวฝากไว้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสตังค์และกดกระดิ่งด้วย กับรายการสาระแชร์ คลิปวิดีโอสั้นหากระชับ ดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าคุณกดติดตามและกดกระดิ่ง คุณจะไม่พลาดข่าวสารที่รัฐบาลและกระทรวงการคลังนะครับ จะแจกเงินให้ รวมถึงการลงทะเบียนต่างๆ แค่กดติดตามและกดกระดิ่ง กับช่อง satangmedia นี้นะครับ คุณผู้ชมฮะสตังค์ได้ข่าวล่าสุดนะครับ เขาบอกว่าเงินที่ได้ส่งให้กับคนเดือนละ ห้า ล้านคนเนี่ย นั่นคือเงินอุดหนุนผู้สูงอายุที่จะได้เดือนละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท ล่าสุดจะมีการตัดไม่ให้แล้ว ด้วยเหตุผลที่ รับไม่ได้มากนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับ ล่าสุดทางกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังครับ เขาบอกว่าตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเดือนนี้นั่นแหละครับ ผู้ถือบัตรคนจน จะไม่ได้รับสิทธิ์ในกรณีเงินผู้สูงอายุเพื่อการยังชีพเพิ่มเติมเดือนละ ห้าสิบ หรือ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนที่เราได้ทำข่าวกัน แล้วเขาจะมีการให้ทุกเดือน และเขาบอกว่าจะให้จนถึงเดือนกันยายนนี้ ปรากฏว่าเดือนนี้เงินไม่เข้าเพราะอะไรสตังค์ก็เลยไปตามมา ล่าสุดสตังค์ได้ข่าวจากกองทุนผู้สูงอายุนะครับ ได้มีการจัดสรรเงินผู้สูงอายุเพื่อยังชีพ ซึ่งเขาบอกว่าในงวดสุดท้ายที่ผ่านมาคือวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ และเดือนกรกฎาคมนี้จะไม่ให้ ซึ่งไม่มีการประกาศด้วยนะครับ จะไม่มีการให้เงินอีก และไม่มีความชัดเจนว่าจะมีการให้เงินอีกครั้งเมื่อไหร่ ขึ้นอยู่กับการจัดสรรกองทุน เฮ้ย นี่เงินงบประมาณประเทศนะ คือปีที่แล้วนะคุณผู้ชมครับ เขาได้ของงบประมาณประจำปี หกสาม จำนวน หกร้อย ล้านกว่าบาท เพื่อนำเงินตรงนี้ไปจ่ายเงินอุดหนุนให้กับผู้สูงอายุที่ถือบัตรคนจน คนละ ห้าสิบ หรือ หนึ่งร้อย บาท ซึ่งเขาทำงบ ทำการของงบระดับประเทศนะฮะ เป็นเงินแผ่นดินนะครับ หกร้อย กว่าล้านบาท โดยมีการทำไว้จนถึงเดือนกันยายน หกสาม แล้วนี่คืออะไร เขาบอกว่าล่าสุดเนี่ย เจ้ากองทุนการจัดสรรเงินผู้สูงอายุเนี่ย ไม่มีการให้เงินแล้ว ไม่ได้มีการให้เงินตามที่สัญญากันไว้คือเดือนกันยายน ปรากฏว่าให้ได้ถึงแค่มิถุนายน อ้าว แล้วเงินหายไปไหนครับ เป็นไปได้ว่า กองทุนนี้นะครับ ไม่ได้ให้เงินตามที่ร้องขอกับงบประมาณไว้ เดี๋ยวสตางค์จะตามต่อนะครับ สรุปเลย เงินผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป เดือนละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท คุณผู้ชมท่านใดที่อยู่สิทธิ์นี้จะไม่ได้นะครับ จะไม่ได้ แต่สิทธิ์บัตรคนจนปกติทั่วไปยังได้เหมือนเดิม ยกเว้นเงินผู้สูงอายุ และเป็นการที่ไม่ได้ โดยที่แบบไม่ชัดเจน สัญญาไว้ว่าจะให้ถึงกันยายนปรากฏว่าอ้าวไม่ให้แล้วแล้วก็ไม่ประกาศบอกด้วยนี่ไปตามข่าวเจอนะเนี่ยถึงทำข่าวคุณผู้ชมท่านใดนะที่รอเงินต่างๆอยู่นะครับแล้วไม่รู้จะติดตามข่าวจากที่ไหนที่นี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะอยู่เป็นเพื่อนกับคุณผู้ชมในทุกๆวันสตางค์จะรีบตามข่าวมาได้โดยเฉพาะข่าวที่มีการชัดเจนและสามารถตรวจสอบได้นะครับถ้าคุณผู้ชมไม่อยากตกข่าวสารการแจกเงินสวัสดิการแห่งรัฐต่างๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง satangmedia นี้และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับถ้าสตางค์ได้รับข่าวจากรัฐบาลโดยเฉพาะกระทรวงการคลังสตางค์สตางค์จะรีบมาทำข่าวและคุณผู้ชมจะเป็นคนกลุ่มแรกที่ได้รับชมและรับทราบข่าวสารถ้าไม่กดกระดิ่งคุณจะพลาดข่าวสารนะครับกับรายการสาระแชร์คลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ